สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zone Four นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปการลงเกรฟหนึ่งหนึ่งร้อยรอบนะครับ ในปัจจุบันว่าได้กำไรเยอะขนาดไหนนะครับผมในการ ลงดันนะครับผมก็คือรวมค่าต่างๆนะครับ ไปบวกกันแตกสล็อตลูกแก้วนะครับผม แล้วก็หักค่าบัตรนะครับ ว่าเราจะมีกำไรสักเท่าไหร่นะครับ มาโอเค เราจะเปิด Calculator ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะเปิด อันนี้ขึ้นมาเพิ่มด้วยนะครับผมอืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เปิดขึ้นมาแบบอ้างองอ้างอิงเนาะ โอเค มาเริ่มกันที่ เดี๋ยวเราจะหา เขาเรียกว่าอะไรหาแบบพวกเอ่อ ค่าไอเรียกว่าอะไร เอ่อราคาของของที่เราจะนำไปขายนะครับผม คูปอง A ครับ ยี่สิบหก เค นะครับผม คูณด้วย หนึ่งร้อย ใบนะครับ อืม ก็จะได้ สองจุดหก เอ็ม นะครับทุกคน อืม ส่วน สล็อตนะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับ ขายเหรียญละ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ก็จะได้ ประมาณนี้แล้วก็ บวกกับ สองจุดหก เอ็ม นะผมก็เป็น สามจุดเจ็ด เนาะ เดี๋ยวผมจะรวมไปอย่างนี้แล้วก็ไปหักภาษีอีกที่นึงนะครับผม ส่วนลูกแก้วบวกสองถึงบวกห้าครับ เรามีหกสิบเก้าอันครับ ขายอะไรเจ็ดร้อยห้าสิบเส้นนะครับผม ปึ๊บ บวกไป ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ ต่อไปนะครับจะเป็นใบบวกใบกันแตกนะครับผมกันแตกผมจะได้มาสองใบนะครับในการลง แต่ว่ามันมีเก้าใบ เพราะว่าผม ไม่ได้ขายนะครับผม เอาจริงผมไม่ได้ขายผมเก็บไว้ตีเองซะส่วนใหญ่ นะครับ มีใบบวกแปดสิบเก้าใบกันแตกสองใบนะครับผม อืม ใบบวกเราแปดสิบเก้าใบครับ แน่นอนใบละ หกจุดห้า ขายออกชิวๆนะครับผม ความจริงมันขายแพงกว่านี้ได้แหละ เราแบบขายแบบราคาเร็วอะไรประมาณนี้ครับผม สามจุดสามแล้วทุกคน แค่ แค่ใบบวกกับกันแตกเราก็แทบจะได้ กันแตกผมจะขายใบละ ร้อยสิบ เค นะผม แค่ใบบวกกับกันแตกเราก็แทบได้ค่าบัตรแล้วทุกคน ซื้อบัตรผมซื้อมาสามใบละ สามสิบเจ็ด เค นะครับผม ก็คือ หนึ่งร้อยใบก็คือ สามจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับผม แต่ว่าตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราจะลบออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับ อ่า เหลือ สามจุดสาม นะครับ ก็ มีอีก สี่ร้อย เค เราก็สามารถซื้อบัตร บัตรเกมหนึ่งได้แล้วนะครับผม อ่า ประมาณนี้ นี้เราจะ ประมาณนี้นะผม แล้วก็เราจะบวกกับเงินตัวหลักตัวเด็กทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวหลักเรามี สองห้าสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ ครับ อืม บวกไปเลยนะครับผม สองห้าสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สี่ ครับ ส่วนตัวไก่นะครับจะมี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับแล้วก็ สองเก้าศูนย์อ่า บวกกับอีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่ สอง ศูนย์ศูนย์ หก เก้าเก้าเจ็ด อ่า ซึ่งตัวไก่มันจะได้เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้ M ไม่ค่อยเท่ากันนะครับเพราะว่าบางตัวมันก็ กองอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรกองอยู่กับเหรียญน่ะเออล้มอยู่กับเหรียญมันก็เลยแบบได้เหรียญเยอะกว่าเพื่อนหรือว่าได้พวกขอบฟ้าที่เยอะกว่าเพื่อนมันก็เลยแบบ เงินมันก็เลยอัพขึ้นที่มากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ครับผมนี่คือ สิ่งที่เราได้นะก็คือหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายของก็คือ สิบเอ็ดจุดแปด เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลบออก กับ เงิน ค่าบัตรที่ผมเสียไปก็คือ สามจุดเจ็ด เอ็ม นะครับผม ปึ๊บ กำไรเราอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ ก็กำไรจะ ประมาณนี้สำหรับเรฟหนึ่งนะครับผม แปดจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับผมถ้าตีเป็น รายได้เงินนอกนะครับผมก็ สองร้อยบาทนะครับผม ก็สองร้อยบาทนะครับผมสำหรับหนึ่งร้อยรอบนะครับ ค่าบัตรตอนนี้มันก็ บางทีมันก็อาจจะมีแบบ ศูนย์จุดเก้า บาทหรือว่าหนึ่งบาท ไอ้หนึ่งบาทมีชัวร์ๆผมว่าเพราะว่า ตอนนี้เขากด ดี อี มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็คือแบบ ราคาน่ารักอ่ะเออนั่นแหละ ถ้าสมมติ นี่สองร้อยใช่ปะ คือ ผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับราคาเงิน เงินนอกนะครับผมเปรียบเทียบกับราคาเงินนอกว่า เฮ้ยไอตัวเอ่อ เรียกว่าอะไร ตัวบัตรนะครับผมในทางของตัวบัตรเรฟนะครับผมมันจะ ราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ผมได้มา สามสิบเจ็ด เค นะครับผม แล้วก็ถ้าเงินเหรียญเงิน เอ็ม ก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาทนะครับผม หนึ่ง เอ็ม ยี่สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม ใหญ่ไป อ่ะนี่ประมาณนี้ นี่คือแบบคำนวณค่านะครับคำนวณค่าเงิน M นะครับ ก็คือ แล้วผมได้มา สามสิบเจ็ด เค นะครับผมแล้วก็ rate M rate อ่ะยี่สิบห้าบาทตีไปยี่สิบห้าบาทนะครับผมที่ rate ซื้อขายกันนะครับ rate ที่ผู้เล่นซื้อขายกันแต่ถ้าเป็น rate แซด เอ็ม แซด เอ็ม ก็จะยี่สิบแปดนะครับ ก็ ถ้าตีราคาก็ประมาณหนึ่งบาทนะครับผมแต่ถ้าตีเป็น rate ผู้เล่นปกติก็ ศูนย์จุดเก้า บาทนะครับอืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับ rate rate ของราคาบัตรนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปทดลองแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ต่อไปจะมาทดลอง ด้านไหน ความจริงทุกคนก็น่าจะรู้แล้วทดลองด้านไหนนะครับผมโอเค วันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย